ใครที่มาเห็นคลิปนี้นะคะ คุณกำลังที่จะได้มีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะคะ บางคนก็อยากจะขยายกิจการ บางคนก็อยากที่จะออกไปสำรวจตัวเองในโลกกว้างนะคะ เพื่อที่จะดูความชอบที่แท้จริงนะคะ บางคนก็อาจจะกำลังได้ข่าวดีในเรื่องของการงาน บางคนก็อาจจะกำลังได้ข่าวดีในเรื่องของการได้อัพสถานะนะคะ จากคนโสดเป็นคนที่มีคู่จากคนที่คบหาดูใจได้มีการแต่งงานกันเกิดขึ้นนะคะ เพราะไพ่ใบนี้หมายถึงการเริ่มต้นใหม่นะคะ ซึ่งตรงกับคลิปวันนี้เลยก็คือวันที่ 1 สิงหาคมนะคะ คือการที่เราจะเริ่มต้นใหม่นะคะ และทีนี้เดี๋ยวหน่อยจะขอไพ่นะคะ สารจากเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศนะคะ เป็น สารที่ท่านอยากจะบอกจะกล่าวนะคะ ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ที่ผ่านมามันจบไปแล้วนะคะ ขอสิ่งที่จะเกิดขึ้นว่าในอนาคตสิ่งที่เราเริ่มต้นมาคืออะไร เห็นไหมคะ เมื่อขอพรจากพระพิฆเนศนะคะ เหล่าครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะคอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะเริ่มอยากที่จะทำอะไรนะคะ คิดที่จะทำอะไรนะคะ จงระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ สิ่งที่คุณนับถือก่อนเสมอนะคะ แล้วท่านจะมาเป็น guideline ให้นะคะ ว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณตัดสินใจนั้น ถูกต้องแล้วหรือไม่นะคะ บางคนที่ปฏิบัติมาเยอะแล้ว ท่านอาจจะมาบอกในความฝันนะคะ หรือว่าการนั่งสมาธินะคะ หรือบางคนอาจจะได้พบเจอคนที่สามารถที่จะมาบอกกล่าวเราได้นะคะ เจอโค้ชเจอครูอาจารย์ที่ดีในโลกแห่งความเป็นจริงอะนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่คุณคิดที่จะทำนะคะ การเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณมีเทพเทวดาเทพารักษ์นะคะ คอยคุ้มครองปกปักรักษาคอยตีกรอบให้คุณสามารถที่จะเดินไปในหนทางที่คุณรักได้อย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยยังไงนะก็ยินดีกับคนที่เห็นคลิปนี้ด้วยนะคะ